เตือน ปลาเหล่านี้มีสารปรอทสูงที่สุด และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราชอบแค่ไหน ก็ต้องระวังและลดความถี่การกินเพื่อความปลอดภัย ปลาและสารปรอท ความเสี่ยงที่ควรรู้จัก แม้ว่าปลาจะถือเป็นอาหารที่ดีสำหรับสุขภาพแต่ก็มีบางชนิดที่มีสารปรอทสูง ซึ่งหากกินเป็นประจำหรือในปริมาณมาก อาจเกิดผลกระทบต่อร่างกายได้เช่นปัญหาต่อสมอง และระบบประสาททำให้เกิดอาการเวียนศีรษะอ่อนแรงชาและปัญหาด้านความจำและสมาธิอีก ทั้งยังส่งผลต่อความดันโลหิต และระบบหัวใจและหลอดเลือดด้วยกลุ่มเสี่ยงที่ควรระวังคือหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรเด็กเล็ก และผู้ที่มีโรคเรื้อรังอยู่เดิม สารปรอทในปลาเช่นเมทิลเมอร์คิวรีสามารถผ่านจากระบบย่อยอาหาร เข้าสู่กระแสเลือด และสะสมในร่างกายได้ยิ่งเป็นปลาขนาดใหญ่ และอายุยืนก็ยิ่งมีความเสี่ยงในการสะสมสารปรอทเพิ่มขึ้น ดังนั้นการรู้ว่าปลาอะไรที่มีสารปรอทสูง จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อเลือกกินอาหารอย่างปลอดภัย ห้า ปลาที่มีสารปรอทสูงที่สุดที่ควรระวัง ปลาดาบ ซอร์ฟิช ระดับสารปรอทเฉลี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า พี พี เอ็ม ปลาดาบเป็นปลานักล่าขนาดใหญ่ และมีอายุยืน ทำให้สารปรอทสะสมในเนื้อเยื่อได้ง่าย ซึ่งส่งผลให้มีระดับสารปรอทสูงเมื่อเทียบกับปลาทั่วไป ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงหรือจำกัด การรับประทานเพื่อป้องกันอาการเสี่ยงต่อสุขภาพ ฉลาม ชาร์ค ระดับสารปรอทเฉลี่ย ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเก้า พี พี เอ็ม เนื้อปลาฉลามเป็นที่นิยมในการทานแต่มีสารปรอทสูงเช่นกัน เพราะฉลามเป็นสัตว์นักล่าที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารยอดน้ำต้น ทำให้สารปรอทสะสมในร่างกายได้ง่าย การบริโภคเนื้อฉลามบ่อยครั้งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อระบบประสาทและหัวใจในระยะยาว ปลาอินทรีปลาแมคเคอเรคิง กิงแมคเคอเรล ระดับสารปรอทเฉลี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสามศูนย์ พี พี เอ็ม ปลาอินทรีเป็นปลาทะเลขนาดใหญ่ที่มีเนื้อแน่น และรสชาติดีแต่มีสารปรอทสูงหลายหน่วยงานสุขภาพแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์และผู้ที่วางแผนมีบุตรหลีกเลี่ยงการกินปลาอินทรีเพื่อป้องกันการสะสมสารปรอทเกินไป ปลาทูน่าตาโต bigeye tuna ระดับสารปรอทเฉลี่ย ศูนย์จุดหกแปดเก้า พี พี เอ็ม ปลาทูน่าตาโตมีสารปรอทสูงเมื่อเทียบกับทูน่าชนิดอื่นแม้ว่ามักใช้ในเมนูซาชิมิหรือสเต็กที่ชื่นชอบ แต่การกินบ่อยเกินไปอาจเพิ่มภาระจากสารปรอทได้อย่างไม่รู้ตัว ปลากระทงแทงปลามาลิน มาลินเซฟิชกลุ่มปลาโค ระดับสารปรอทเฉลี่ย ศูนย์จุดสี่แปดห้า พี พี เอ็ม ปลากลุ่มมาลินเป็นปลานักล่าขนาดใหญ่ที่มีสารปรอทสูงกว่าปลาทะเลทั่วไป การกินเป็นประจำยังอาจเพิ่มความเสี่ยงเช่นเดียวกัน ดังนั้นควรจำกัดหรือหลีกเลี่ยงการบริโภคเพื่อความปลอดภัย เลือกกินปลาอย่างไรให้ปลอดภัยและได้ประโยชน์ เลือกปลาที่มีขนาดเล็กกว่ามีอายุสั้นกว่า หรืออยู่ลำดับล่างในห่วงโซ่อาหาร เช่นปลาซาดีนปลาทูปลาซาบะบางแหล่งหรือปลาน้ำจืดที่ปลอดภัยหลีกเลี่ยงปลาทะเลขนาดใหญ่ที่มีสารปรอทสูง สำหรับคนทั่วไปการกินปลาในปริมาณที่เหมาะสม และสลับชนิดปลาไปเรื่อยๆ จะช่วยให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน และลดความเสี่ยงจากสารปรอทถ้าคุณเป็นหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรเด็กเล็ก หรือมีปัญหาสุขภาพควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเพื่อวางแผนการกินปลาที่เหมาะสม รู้จักปลาที่มีสารปรอทสูงและจำกัดการบริโภคจะช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับเมนูปลาได้อย่างปลอดภัย ทั้งในวันนี้และในระยะยาว